สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้เราขึ้นหัวข้อที่สามนะครับหัวข้อนี้ก็จะสบายๆแล้วนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ใช้เรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เข้ามานะครับอ่ะเรามาดูครับหัวข้อของการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับการแลกเปลี่ยนเงินตราทำไมถึงไปเชื่อมกับ หัวข้อของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างข้างล่างง่ายๆครับเขาบอกว่าหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับสมมุติอ่ามีเพื่อนชาวต่างชาติเขามีเหรียญซึ่งเป็นเหรียญสกุลเงินบ้านเขาหนึ่งดอลลาร์เนี่ยเขาเอามาให้น้องเหรียญเดียวนะครับแต่เหรียญเนี้ยมันมีมูลค่าแลกเงินไทยได้เท่ากับ สามสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ คำถามถัดมาแล้วถ้าเพื่อนน้องๆถ้าเพื่อนน้องนะคนเนี้ยเขาเอาธนบัตรหนึ่งร้อยล่ะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์มาให้น้องหนึ่งฉบับน้องจะแลกเงินไทยได้เท่าไหร่อันนี้เห็นไหมครับว่ามันเหมือนเรื่องบัญญัติไตรยางศ์เป๊ะเลยนะครับเราก็เอาความรู้เรื่องของบัญญัติไตรยางศ์เข้ามา จำได้ไหมบัญญัติไตรยางศ์เราจะตั้งเท่ากับกับตั้งเศษส่วนใช่ไหมครับสองข้างอันนี้นะบัญญัติไตรยางศ์นะครับโน้ตไว้ บัญญัติ ไตรยางศ์นะครับอ่าโจทย์เขาบอกมาแล้วนะครับหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมครับคือ สามสิบจุดห้าศูนย์ แล้วถ้าหนึ่งร้อยดอลลาร์ล่ะจะเท่ากับ กี่บาท ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับจะเท่ากับกี่บาทก็จะได้สมการเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ สามสิบจุดห้า ส่วน อะไรเอ่ยใช่ไหมครับทำการแก้สมการโดยการย้ายอะไรเอ่ย ตรงนี้นะครับจากส่วนย้ายขึ้นไปนะครับ จากส่วนย้ายขึ้นไปเป็นเศษนะครับแล้วก็ย้ายหนึ่งส่วนร้อยข้ามฝั่งเครื่องหมายเท่ากับให้กลับเศษส่วนจะได้เป็นสมการใหม่ว่า อะไรเอ่ยใช่ไหมครับเท่ากับ สามสิบจุดห้าศูนย์ คูณกับหนึ่งร้อยส่วนหนึ่ง ถูกต้องไหมครับอ่าเห็นไหมเราย้ายเครื่องหมายเท่ากับ นะครับจากส่วนมาเป็นเศษตรงนี้ แล้วก็ย้ายหนึ่งส่วนร้อยข้ามเครื่องหมายเท่ากับก็จะต้องกลับกันนะครับระหว่างเศษส่วนเนาะหนึ่งส่วนร้อยย้ายข้ามไปเป็นร้อยส่วนหนึ่งจากนั้นก็ทำการเข้าเรื่องของการคูณทศนิยมเห็นไหมครับ สามสิบจุดห้าศูนย์ คูณหนึ่งร้อยอันนี้คือ ทศนิยมสองตำแหน่งคูณกับ ศูนย์ สองตำแหน่ง ดังนั้นทศนิยมจะหายไปได้ใช่ไหมครับจำแบบฝึกหัดในหัวข้อที่หนึ่งได้นะอันนี้สำคัญนะครับที่พี่หมูบอกนะหัวข้อที่หนึ่งสำคัญมากๆจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามศูนย์ห้าศูนย์ บาทซึ่งก็จะเท่ากับ สามพันห้าสิบ บาทนั่นเองเห็นไหมครับอันนี้การแลกเปลี่ยนเงินตรานะ อ่ะเรามาดูหน้าถัดไปครับเดี๋ยวดูแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับจงหาคำตอบถ้าเงิน สามสิบสี่จุดสองห้า บาท แลกเงินยูโรได้หนึ่งยูโรดังนั้นกวางนำเงิน หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทไปแลกเงินยูโรจะได้กี่ยูโรก็ตั้งสมการบัญญัติไตรยางศ์ขึ้นมาเลย อ่าสมการบัญญัติไตรยางศ์เศษส่วนสองฝั่งกับเครื่องหมายเท่ากับ ใช่ไหมครับ อ่า สามสิบสี่จุดสองห้าใช่ไหมครับได้แค่หนึ่งยูโร แล้วถ้า หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทล่ะครับจะได้เท่ากับ กี่ยูโรอ่าเหมือนเดิมเลยใช่ไหมเหมือนเดิมเลยนะอ่าจากนั้นนะครับพอเราได้ตัวสมการมาแล้วนะครับ ก็ทำการ จัดรูปใหม่นะครับอ่าจัดรูปออกมาใหม่ ย้าย อะไรเอ่ยขึ้นมาอยู่ทางซ้ายมือด้านบนใช่ไหมครับจะเท่ากับหนึ่ง คูณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ส่วนกับ สามสิบสี่จุด สองห้า โอเคไหมอันนี้แหละความยากจะอยู่ตรงนี้แหละครับว่านี่คือเรื่องอะไรครับ มันคือการหารเห็นไหมมันคือการคูณหารเศษส่วนอยู่นะครับกับทศนิยมเนาะอ่าเราจะแก้ตรงนี้ยังไงนี่แหละคือคำถาม นะครับแก้ยังไงดี พี่หมูอาจจะถอดทศนิยมออกไหมโดยการคูณร้อยทั้งเศษและส่วนเลยดีไหมครับอ่าดีไหมดีไหม อันนี้ดูจะง่ายกว่าไหมครับอันนี้พี่หมูก็ว่ามองยากอยู่นะอ่าพี่หมูขอเลือกใช้คูณร้อยทั้งเศษและส่วนก้อนนี้นะครับเพื่อทำการถอดทศนิยมตัวส่วนออก นะครับ ก็จะได้เท่ากับ อ่าหนึ่งก็ยุบเลยนะครับเป็นเหลือหกแปดห้าศูนย์ศูนย์คูณร้อยก็เป็นศูนย์ศูนย์นะกลายเป็นหกล้านแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเลขอาจจะดูเยอะนิดนึงนะส่วนตัวล่างนะครับทศนิยมจะถูกถอดออกไปเหลือสาม สี่ สอง ห้าใช่ไหมอ่าสาม สี่ สอง ห้ามีความคล้ายคลึงยังไงครับสาม สี่ สอง สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้าพอคูณสองได้เท่าไหร่น้องลองสังเกต สาม สี่ สอง ห้าคูณสองเป็นหก แปด ห้า ศูนย์เห็นไหมครับ มีความคล้ายคลึงนะดังนั้นพี่หมูเอาสาม สี่ สอง ห้านะครับหนึ่ง หกแปดห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับโอเคเนาะเห็นไหม อ่าสามสี่สองห้าคูณสองได้หกแปดห้าศูนย์แสดงว่าอันนี้ก็จะตัดออกไปเหลือ สองตอนนี้จะเหลืออะไรครับสองกับศูนย์ สามตัวเห็นไหมอ่าถ้าวิธีนี้จะค่อนข้างง่ายกว่าเนาะ ก็จะเท่ากับ สองพัน ยูโรอ่าได้คำตอบออกมาแล้วครับว่า สองพัน ยูโรดังนั้นนะครับ สามสิบสี่จุดสองห้า ได้แค่หนึ่งยูโร แต่ถ้ากวางนะครับมี หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับจะได้เท่ากับ สองพัน ยูโรนั่นเองเห็นไหมครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะแบบฝึกหัดที่หนึ่งไปดูหน้าถัดไปกัน หน้าถัดไปนะครับหนึ่งดอลลาร์ออสเตรเลียแลกเงินเกาหลีใต้ได้ แปดร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก วอนเกาหลีใต้ถ้าอุ้มนำเงินหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ออสเตรเลียไปแลกล่ะจะได้เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรเลยก็ตั้งสมการขึ้นมานะครับ อ่าตั้งสมการบัญญัติไตรยางศ์ขึ้นมา หนึ่งดอลลาร์ออสเตรเลียได้ แปดร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก วอน แล้วถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบล่ะจะได้เท่ากับ กี่วอนก็แก้สมการออกมาจัดรูปใหม่ใช่ไหมครับ อ่าจัดรูปใหม่เอา เครื่องหมายอะไรเอ่ยขึ้นมานะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือ แปดสองสี่จุดหนึ่งหก ใช่ไหมครับ ย้ายกลับกันนะครับจากเศษส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งอ่าข้อนี้ค่อนข้างสบายๆเนาะส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็แค่เอาสองตัวนี้ มาคูณกันนะครับก็จะได้คำตอบเลยทันทีนะครับ อ่าทีนี้ความยากอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะมีความยืดหยุ่นครับว่าน้องจะใช้การคูณยังไงดีนะครับพี่หมูขอเลือกใช้แบบไหนรู้ไหมพี่หมูขอเลือกใช้การตัดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับศูนย์ตรงนี้ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับศูนย์ของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไปทอนทศนิยมออกมา โอเคไหมครับอ่าจะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่าแปด สอง สี่ หนึ่ง ตอนนี้จุดหกใช่ไหมจากจุดหนึ่งหกจะเป็นจุดหกนะครับ เหลือคูณกับ สิบห้าอ่าเห็นไหมอ่าเราก็ทำการคูณทศนิยมใครจำได้บ้างนะครับว่ากฎการคูณทศนิยมทำอย่างไรนะครับเราจะเก็บทศนิยมไว้ในใจนะตอนนี้มีทศนิยมสองตัวนี้ คูณกันมีทศนิยมรวมกันแค่หนึ่งตำแหน่งคือตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะตั้งเลขคูณตามปกติ แปด สอง สี่ หนึ่ง หก คูณ สิบห้านะครับทำการทดไว้หนึ่งตำแหน่งในใจก่อน อ่าทด หนึ่งตำแหน่งในใจนะครับเก็บไว้กันพลาดนะแล้วก็ทำการคูณเลย ห้าได้แปด ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สอง สิบทดสอง อ่าทดหนึ่งอ่าห้า สอง สิบใส่สองทดหนึ่ง ห้า แปด สี่สิบ สี่สิบทดหนึ่ง สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็หลักสิบ อ่าไล่มาเลยหลักสิบคูณหนึ่งเนาะเป็นหก หนึ่ง สี่ สอง แปดอ่าบวกกันนะครับ สี่ทดหนึ่ง สอง หก สามแล้วก็สิบสองโอเคมาน้องก็เขียนเลยครับหนึ่ง สอง สาม หก สอง สี่ ศูนย์อ่ามีทศนิยมในใจอยู่กี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่เราเก็บเอาไว้เอามาใส่ นะครับ อ่าดังนั้น หนึ่ง สอง สามอ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมว่ามีค่าเท่ากันนะจุดศูนย์จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับดังนั้นนะครับสรุปแล้วนะครับถ้า อุ้มนะครับมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับไปแลกออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนนะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่ วอนเกาหลีใต้โอเคไหมอันนี้ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม หนึ่ง เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป สี่ถึงหก แบบกระชับเข้มข้นครบทั้งห้าวิชาที่ออกสอบภายในหนึ่งร้อยชั่วโมงและคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม หนึ่ง โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่าเจ็ดร้อยข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับข้อที่สอง อ่ะไปดูข้อที่สามครับข้อที่สามมาเป็นญี่ปุ่นบ้างเงินเยนญี่ปุ่นนะครับถ้าเงินญี่ปุ่นหนึ่งร้อยเยนแลกเงินไทยได้ ยี่สิบแปดจุดสามแปด บาท ทรายนำเงินญี่ปุ่นนะครับมา สามหมื่นสี่พันสองร้อย เยนเลยนะครับจะแลกเงินไทยได้ทั้งหมดกี่บาทนะอ่ะเหมือนกัน ตั้งสมการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับเศษส่วนสองฝั่งเนาะหนึ่งร้อยเยนญี่ปุ่นนะครับเท่ากับเงินไทย ยี่สิบแปดจุด สามแปด ถ้ามี สามหมื่นสี่พันสองร้อย ล่ะครับจะได้เท่ากับ เท่าไหร่นะอันนี้ก็แกะจัดรูปเหมือนเดิม อ่าเครื่องหมายเท่ากับอยู่นี่ใช่ไหมครับอ่าเครื่องหมาย อ่าคำถามนะครับอ่าตัวคำตอบของเราที่เราอยากรู้ย้ายขึ้นมาเท่ากับ ยี่สิบแปดจุด สามแปด จะต้องคูณกับอะไรครับต้องคูณกับ สามหมื่นสี่พันสองร้อย ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับทำการ ตอนนี้ทำการอะไรครับทำการลดทอนเศษส่วนก่อนเพราะว่ามีอะไรที่เหมือนกันศูนย์ หนึ่งตัวศูนย์ สองตัวศูนย์ หนึ่งตัวศูนย์ สองตัวระหว่างเศษกับส่วนเราจะทอนออกมาก่อนนะครับก็จะเหลือ ผลคูณระหว่าง ยี่สิบแปดจุด สามแปด คูณกับสามร้อยสี่สิบสองจะคล้ายๆกับ ข้อที่สองเมื่อกี้เลยนะครับแต่รอบนี้เหลือทศนิยมทดไว้ในใจสองตำแหน่งนะครับ อ่าทดในใจนะครับ สองตำแหน่งเอาไว้ก่อนนะครับทำการตั้งคูณ สอง แปด สาม แปดกับ สาม สี่ สองอ่าเลขก็จะเยอะนิดนึงนะครับน้องอ่าอดทนนะ สอง แปด สิบหก อ่าสอง สาม หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับสิบหก นี่ทดหนึ่ง สี่ทดหนึ่งเป็นห้านะอ่าหลักหน่วยครบ หลักสิบอย่าลืมใส่ศูนย์ก่อนนะครับอ่าพี่หมูลบตัวที่ทดไว้ด้านบนก่อนเดี๋ยวงง อ่าสี่ แปด สามสิบสอง สี่ สามสิบสองทดสามเป็นสิบห้า อ่าแปด สี่ สาม สองทดหนึ่งเป็นสามสิบสาม แล้วก็สี่ สอง แปดบวกทดสามเป็นสิบเอ็ด โอเคเนาะอันนี้หลักสิบครบนะครับ เหลือหลักร้อยสุดท้ายนะหลักร้อยอย่าลืมใส่ศูนย์สองตัวมาก่อนนะครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม สาม เก้าทดสองเป็นสิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ทดหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะครับแล้วก็สาม สอง หกทดสองเป็น แปดนะครับจากนั้นบวกสาม แถวนี้นะครับเป็นหก ใช่ไหมหกบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นหก เป็นเก้า แล้วก็สิบหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับ อ่ามาทดห้าบวกสามเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าและทดหนึ่งเป็นสิบ นะครับถัดไปหนึ่งบวกห้าเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ด แล้วก็หลักสุดท้ายนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าโอ้โห โอเคสรุปบวกกันออกมาหมดแล้วนะครับคือ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า หก มีทดในใจอยู่สองตำแหน่งเอามาใส่ครับ หนึ่ง สองนะครับทศนิยมอยู่ตรงนี้โอเคเนาะอ่าดังนั้นนะครับเขียนใหม่สวยๆคือ เก้าพัน เจ็ดร้อยห้าจุด เก้าหก นั่นเองนะครับบาท โอเคเนาะดังนั้นนะครับ ถ้าทรายนะครับมีเงินญี่ปุ่น สามหมื่นสี่พันสองร้อย เยนนะครับจะเอาไปแลกเงินไทยได้ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าจุด เก้าหก บาทเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อที่สามอ่ะก็จบลงแล้วนะครับหัวข้อนี้นะก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์สัดส่วนใหญ่กับอะไรนะครับกับพื้นฐานการบวกลบคูณหารใช่ไหมบวกลบคูณหารทศนิยมกับเศษส่วนนะครับแม่นๆนะไม่พลาดนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในหัวข้อหน้านะครับหัวข้อสุดท้ายแล้วหัวข้อของโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยากเหมือนเดิมนะเรามา ต่อกันที่หัวข้อหน้ากันนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย